ก๋วยเตี๋ยวเรือนายเท้า คนในร้านเต็มเลยครับตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวนายเท้าตำนาน7 ทศวรรษ
คนจะเยอะอย่างนี้ตลอดเลยฮะ
คนรอเยอะมาก
ตั้งแต่รุ่นเตี้ยนี่ลูกชายนี่ลูกเตี้ยเขาพายเรือเนี่ยเรือเขา พายเรือตามแม่น้ำอ่ะก๋วยเตี๋ยวโบราณเป็นแห้งน้ำต้มยำลูกค้าประจำเยอะ
ที่นี่นะครับบางยี่หน
ก๋วยเตี๋ยวร้านอร่อยในจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ใครเขาผ่านมาสุพรรณก็ต้องแวะกินที่นี่กันต้องมาลองกันหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวเรือนายเท้า รถจอดเยอะแยะมากคนในร้านเต็มเลยครับตอนนี้
ร้านก๋วยเตี๋ยวนายเท้าต้องมาลองกันหน่อย
เสาร์อาทิตย์นึงเยอะถ้าวันธรรมดาคนไม่เยอะ เสาร์อาทิตย์ไง ที่วันธรรมดาก็คนไม่เยอะ อ๋อตั้งแต่รุ่นเตี้ย
ลูกที่เตี่ยใช่ไหม
นี่ลูกชายนี่ลูกเตี้ย เขาพายเรือเนี่ยเรือเขา พายเรือตามแม่น้ำอ่ะก๋วยเตี๋ยวโบราณเป็นแห้งน้ำต้มยำ
ดูคนรอเยอะมาก
ไม่แล้วหลักการเข้ามาก็ต้องหาที่นั่งก่อน แล้วก็ค่อยเขียนเมนูคนเยอะมาหาที่จอดรถก็ต้องหารอบๆ
บะหมี่ทำเองคั่วเอง ค่ะ ลูกค้าประจำเยอะแล้วก็จะไปเปิดข้างในแล้ว นี่เป็นที่เช่าที่ถ้าเข้าไปข้างในที่ของเราเอง
ที่นี่นะครับบางยี่หน มาเที่ยวหน้าเข้าข้างในเลยนะครับ
ย้ายที่ย้ายแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ย้ายหรอกตรงนี้ก็ยังเปิดอยู่ไม่ได้ย้ายหรอก
ตรงนี้ก็ยังขายอยู่
เดี๋ยวผมไปเปิดข้างใน
ก็แปลว่ามีสองสาขาเลย
ครับเพราะว่าอันนู้นมันที่เราเองอะ ที่จอดรถสะดวกสบาย
ใช่ใช่
เข้าไปแค่กิโลเดียวอะ
เปิดทุกวัน ตั้งแต่โมงเช้า4 โมง
อร่อยจนขนาดคนต้องมาต่อคิวรอนะครับ มีที่นี่ที่เดียวไม่มีสาขาก๋วยเตี๋ยวนายเท้าตำนาน7 ทศวรรษก๋วยเตี๋ยวร้านอร่อยในจังหวัดสุพรรณบุรีครับ